ก็อันนี้เป็นเรียงนำบัตรนะครับ เขาเขียนว่า สองแปดนะครับ แล้วก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นยุคไหนครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคนไหนครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ